อาเชียนอยู่ไหน วันนี้พาเด็กๆมาเล่นสไลเดอร์กัน อยู่ไหนเอ่ยฟิว <laughs>
ไม่
เหนื่อยไหม เหนื่อยยัง เหนื่อยมานั่งพักก่อน
ไม่
ไม่พัก เหนื่อยยัง
ไม่ปะ
ไม่พัก เช่น จ๊ะเอ๋ ฟิว <laughs> เอาพี่ทีมลงมาแล้วอ๋อ
เยี่ยมเยี่ยม
เออทีมก็แย่งน้องเล่น <laughs> เหยียบหัวพี่ฟิล์มเลย ฟิว <laughs> ค่อยๆลงค่อยๆลงเหนื่อยไหม
ไม่ นอน
กินน้ำไหม ไปละวิ่งจันไปละ อาเชียน นั่งดีๆนะลูก หนึ่งสองสามฟิว <laughs> อืม เหงื่อแตกหมดแล้วนะ กินน้ำก่อนเร็วนั่งพักก่อน
จับยัง